สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีความเชื่อดีๆมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้เราขอเสนอในหัวข้อ 10 วิธีป้องกันสิ่งลี้ลับเวลาไปนอนค้างโรงแรม ไม่ให้โดนผีหลอกเชื่อไว้ไม่เสียหาย โรงแรมทุกๆแห่งนั้นย่อมมีอย่างน้อยหนึ่งห้องที่ซึ่งถูกปล่อยให้ว่างไว้ตลอดเวลาไม่ว่าโรงแรมห้องเต็มขนาดไหนพวกเขาจะไม่ขายห้องนั้นให้กับแขกคนใดทั้งสิ้น ว่ากันว่าห้องพิเศษห้องนั้นได้สงวนไว้สำหรับแขกพิเศษเหล่านั้น ฉะนั้นเมื่อคุณมีแผนที่จะเข้าพักในโรงแรมแห่งใดแห่งหนึ่ง ควรจองล่วงหน้าไว้ก่อนเสมอ โดยพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าพักแบบ walk-in ถ้าพนักงานต้อนรับได้บอกคุณไปแล้วว่าไม่เหลือห้องว่างอีกต่อไปแล้ว จงอย่าได้ดื้อดึงอยู่ต่อหรือพยายามติดสินบนพวกเขา เพื่อที่จะให้พวกเขาหาห้องพักให้แก่คุณ ถ้าหากคุณทำอย่างนั้น เกือบทุกครั้งที่ห้องที่คุณได้ไป จะเป็นห้องพิเศษที่ว่านั้นและอีกเช่นกันบางครั้งแขกพิเศษเหล่านั้นอาจจะโผล่ไปที่ห้องอื่นๆด้วย ดังนั้นนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าคุณจะป้องกันตัวคุณเองได้อย่างไรบ้าง ข้อที่ 1 ก่อนที่จะเข้าไปยังห้องพักของคุณ จงเคาะประตูก่อนทุกครั้ง แม้คุณจะรู้ว่านี่เป็นห้องว่างก็ตาม ถือเป็นการให้เกียรติแก่เจ้าที่ หรือผู้ที่อยู่มาก่อนอย่างหนึ่ง ข้อที่ 2 หลังจากที่เข้าไปอยู่ในห้องแล้ว หากคุณรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาในทันทีทันใดและมีอาการขนลุก จงออกจากห้องไปเงียบๆและโดยทันที แล้วไปหาพนักงานต้อนรับเพื่อขอเปลี่ยนห้องใหม่ โดยส่วนใหญ่แล้วพนักงานต้อนรับจะเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ข้อที่ 3 หลังจากอยู่ภายในห้องแล้วจงเปิดไฟให้ครบทุกดวงในทันที พร้อมกับเปิดผ้าม่านเพื่อปล่อยให้แสงแดดส่องเข้ามา แต่ถ้าเป็นในเวลากลางคืนก็สามารถเปิดได้เช่นกัน ข้อที่ 4 ถ้าคุณนำอาหารมาทานในห้อง ก่อนกินให้จัดอาหารมา1ชุดเล็กตามกำลัง แล้วนำไปถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อนที่คุณจะกิน โดยบอกขอท่านให้คุ้มครองเราด้วย ข้อที่ 5 ก่อนจะไปอาบน้ำชำระร่างกายให้ทำจิตใจให้สบายเสียก่อน ดูทีวีหรือนั่งเล่นโทรศัพท์หรืออ่านข่าวสารให้ผ่อนคลายตามอัธยาศัย แต่อย่าเล่นนานนักเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามีคนมาสนใจเรา ข้อที่ 6 ก่อนเข้านอน จัดวางรองเท้าของคุณให้อยู่ลักษณะกลับหัวกลับหางกัน บางคนบอกเอาไว้ว่า นี่เป็นการแสดงถึงหลักหยินหยาง เพื่อคุ้มครองคุณขณะที่คุณหลับ ข้อที่ 7 จงเปิดโคมไฟทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งดวง ขณะที่คุณหลับ จะเป็นไฟในห้องน้ำก็ดี หรือไฟดวงใดก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ข้อที่ 8 หากคุณพักคนเดียวและห้องคุณเป็นเตียงคู่ อย่าเข้านอนโดยปล่อยให้อีกเตียงหนึ่งว่างเปล่า พยายามนำสิ่งของไปวางไว้ เช่น กระเป๋าเดินทาง ที่เตียงว่างอีกเตียงหนึ่งก่อนที่คุณจะหลับ ข้อที่ 9 ก่อนนอนก็ให้กราบหมอนหนุน สวดมนต์บทง่ายๆที่เราจำได้ และแผ่เมตตาตามกำลังใจ ข้อที่ 10 หากต้องเผชิญหน้าก็บอกเขาไปว่า เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ และขอให้เราได้พักผ่อนอย่างสบายใจเถิด สำหรับการสวดมนต์บทง่ายๆที่จะนำเสนอนี้ให้ท่องตามนี้เลยนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมานั้น คือประสบการณ์ไสยเวทของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ดังนี้ ท่องนะโม3จบ และต่อด้วยบทไตรสรณคมแบบย่อ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอยึดมั่น พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ฟังแล้วอาจดูไร้สาระ แต่กับคนที่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆมาคงจะเข้าใจ ในเมื่อเราไปนอนต่างที่ร้อยพ่อพันแม่มาพักอาศัย ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำตามไว้ก็ไม่เสียหายอะไร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ